เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้กันไหมคะ เวลาที่เราถักงานแล้วปรากฏว่าโซ่ที่เรามีมันไม่พอ วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำทริคดีๆให้ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะทำลายที่เราถักมานะคะ หลังจากนั้นให้นำหัวเข็มนะคะ สอดเข้าไปในช่องสุดท้ายนี่เลยค่ะ แบบนี้ เราก็จะมีไหมอยู่ 3 เส้นนะคะ ทีนี้เราก็จะปลดไหม 1 เส้นก่อนนะคะ แบบนี้ให้เหลืออยู่ 3 เส้นเหมือนเดิม หลังจากนั้นเราถึงจะทำปลด 2 เส้นเพื่อทำลาย DC แบบนี้ เห็นไหมคะ เราก็จะมีแถวเพิ่มมาแล้ว ถ้ายังไม่พออีกเราก็ถักเพิ่มเลยค่ะทุกคน ทำเหมือนเดิมก็คือนำไปต่อที่แถวสุดท้าย หลังจากนั้น เราก็ควักไหมขึ้นมาจะมีไหมอยู่ 3 เส้น ปลดครั้งแรก 1 เส้นนะคะ หลังจากนั้นเราทำลายปกติก็คือทำลาย DC แบบนี้ นี่นะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ นำไปสอดที่ช่องสุดท้าย แล้วก็ควักจะมีไหมอยู่ 3 เส้น ปลดครั้งแรก 1 เส้น แบบนี้ แล้วก็ทำลาย DC เห็นไหมคะทุกคน เราก็จะมีแถวโซ่เพิ่มมาโดยที่เราไม่ต้องไปแกะชิ้นงานแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ง่ายกันหรือเปล่าเอ่ย ยังไงก็ไปลองทำตามดูได้นะคะ เราว่าเป็นทริคในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปถักต่อแล้วนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ